ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ค่ะ แนวทางหุ้นบ่ายวันนี้นะคะ เริ่มกันที่นิเคอิบ่าย เจให้เด่นที่ 4 และ 3 ฟันที่ 3 ค่ะ 47 48 45 35 38 37 แนวทางหุ้นจีนบ่ายเจให้เด่นที่ 7 และ 8 ฟันที่ 8 ค่ะ 70 71 79 80 81 89 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งบ่ายเจให้เด่นที่ 7 และ 8 ฟันที่ 7 ค่ะ 72 73 70 80 82 83 ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบบ่ายวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ